ถ้าอยากมีผู้ติดตามเยอะๆ อย่าทำสิ่งนี้ ถ้าคุณทำแบบเนี้ยคอนเทนต์ยังไงก็ไม่ปัง ยังไงก็ไม่เกิด ลองเอาเวิร์กช็อปนี้ไปทำดูนะครับ ลอง list ในสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณชอบมาสักสิบข้อ ถ้าคุณทำแบบนี้ยังไงก็รวย การทำคอนเทนต์มันคือการลองผิดลองถูกนะครับ คลิปวิดีโอต้องมีเสียงพูดหรือเสียงพากย์ในการเล่าเรื่องนะครับ อันนี้คือปัญหาหลายคนมากๆเลยนะครับ ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรดี ไม่รู้จะทำตัวตนอะไรดี ผมใช้หลักนี้นะครับ และใช้ประจำและใช้ได้ผลดีมากๆ อยากมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนใน TikTok ไม่รู้จะต้องเริ่มยังไง มาดูคลิปนี้มีผู้ติดตามเกิน หนึ่งพัน คนแน่นอน ใครที่เพิ่งเริ่มต้นทำ TikTok นะครับ อยากจะเป็น Affiliate อยากจะมีผู้ติดตามเยอะๆ ไม่รู้จะต้องทำอะไร ไม่รู้จะต้องทำตัวตนอย่างไรดีนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับ ขอข้อห้ามก่อนเลยนะครับ ห้ามทำคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ คือหนึ่งหลายคนเนี่ยที่ทำ TikTok เนี่ยชอบเอาคลิปวิดีโอแบบถ่ายแล้วใส่เพลง ข้อนี้นะครับ อย่าทำนะครับ ห้ามทำโดยเด็ดขาดนะครับ ทำคลิปวิดีโอใส่เพลงอย่างเดียวไม่เอานะ เสียงพูดต้องชัดต้องดีต้องคมเสียงเนี่ยเห็นไหมผมต้องใช้ไมค์ต้องมีไมค์นะครับถ้าไม่มีไมค์ทำให้เสียงคุณอ่ะไม่เพราะไม่ดีคนก็ไม่อยากฟังคลิปวิดีโอไม่ชัดมัวเบลออย่างนี้ก็ไม่เอานะครับห้ามทำโดยเด็ดขาดนะครับถ้าอยากมีผู้ติดตามเยอะๆอย่าทำสิ่งนี้เพราะเราก็ไม่ชอบดูจริงไหมเราไม่ได้อยากดูคลิปวิดีโอที่มันไม่มีคุณภาพคลิปวิดีโอใส่เพลงคลิปวิดีโอเป็นรูปเนี่ยเราอยากดูไหมเราก็ไม่อยากดูเป็นภาพสไลด์เงี้ยเราอยากดูไหมเราก็ไม่อยากดูถ้าเราทำอย่างเงี้ยใครที่ไหนอยากจะติดตามไม่มีใครอยากจะติดตามหรอกเพราะว่าดูไปอ่ะมันไม่ได้ช่วยอะไรให้กับคนดูใส่ฟิลเตอร์เยอะเกินไปพวกนี้ก็ห้ามอะไรที่เราไม่ชอบอ่ะอย่าไปทำเราไม่อยากดูคลิปวิดีโอแบบไหนอย่าไปทำแบบนั้นแล้วแบบไหนที่ควรจะต้องทำคลิปวิดีโอต้องมีเสียงพูดหรือเสียงพากย์ในการเล่าเรื่องนะครับเวลาทำคลิปวิดีโอผมเข้าใจบางคนนะครับว่าเพิ่งเริ่มต้นใหม่นะครับไม่กล้าพูดไม่กล้าพากย์แนะนำแบบนี้นะครับถ้าคุณไม่พูดหรือไม่พากย์คนก็ไม่รู้จักคุณอยู่ดีอย่าไปกลัวในการที่แบบเสียงเราไม่เพราะเสียงเราไม่ดีอ่ะเพราะเสียงเราอ่ะเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวอยู่แล้วการที่เรามีเสียงที่ดีเสียงเป็นเอกลักษณ์นะครับเสียงเรามีเสียงเดียวในโลกประโยคเดียวกันพูดคนละทีก็ไม่เหมือนกันเวลาเล่าเรื่องเวลาทำคอนเทนต์ใน TikTok เวลาเราดูคลิปวิดีโอเราอยากฟังเสียงคนนะครับตอนนี้เทรนด์นะครับไม่มีใครทำคลิปวิดีโอใส่เพลงอย่างเดียวหรอกยกเว้นแบบ lip sync บ้างอะไรบ้างเพลงกระแสบ้างก็อาจจะมีบ้างนะครับไม่แนะนำให้เป็นคอนเทนต์หลักละกันนะครับเน้นย้ำข้อนี้เลยทุกคลิปวิดีโอ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของช่องต้องเป็นเสียงพูดหรือเสียงพากย์เท่านั้นนะครับเราทำคอนเทนต์อย่างไรดีอันนี้คือปัญหาหลายคนมากๆเลยนะครับไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรดีไม่รู้จะทำตัวตนอะไรดีผมใช้หลักนี้นะครับและใช้ประจำและใช้ได้ผลดีมากๆคือหลักของอิคิไกครับอิคิไกคือวงกลมสี่วงเลยอิคิไกคือคุณเก่งเรื่องอะไรอันดับแรกเลยนะครับลองสำรวจตัวเองดูนะครับทุกคนมีความเก่งเฉพาะตัวอยู่แล้วนะครับไม่ว่าเราจะเรียนจบอะไรมาเราก็เก่งเรื่องนั้นบางคนเก่งแต่อาจจะไม่ชอบก็ได้บางคนเก่งวิศวะแต่ไม่ชอบวิศวะบางคนเก่งเลขแต่ไม่ชอบเลขบางคนเก่งทำอาหารแต่ไม่ชอบทำอาหารความเก่งสามารถเอามาทำเป็นคลิปวิดีโอได้ไม่ว่าคุณจะเก่งอะไร ลองเอาเวิร์กช็อปนี้ไปลองทำดู list ความเก่งของคุณมาสักสิบข้อ แต่ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณเก่งอะไรนะครับ ลองดูคนรอบข้างว่าเขาชมอะไรคุณ ทำบ้านสะอาดจังเลย ทำไมไม่สอนทำบ้านให้มันสะอาดล่ะ ทำขนมอร่อยจังเลย สอนทำขนมก็ได้ อันนี้คุณเก่งแล้ว เพราะว่าเขาชมคุณทำอาหารอร่อยจังเลย สอนทำอาหารนะครับ ลองเล่าวิธีของเรา เล่าเรื่องการทำอาหารก็ได้ อันนี้คือสิ่งที่เราเก่งนะครับ สอง สิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณชอบ คุณอาจจะรักสิ่งนี้แต่คุณไม่เก่งก็เป็นได้ครับ คุณเล่าเรื่องได้ เวลาทำสิ่งที่รักอ่ะมันดียังไงครับ เพราะคุณอินไง คุณเข้าใจมันดี แต่คุณเก่งไหม ไม่ได้เก่ง เช่น ผมชอบเล่นกีฬา ผมรักในการเล่นกีฬา ผมรักในการตีกอล์ฟ ผมรักในการเล่นแบดมินตัน ผมรัก แต่ผมเก่งไหม ไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่ชอบ แต่แบบรักมากเลย อยากทำคอนเทนต์มันมากเลย อันเนี้ยคือเรารักมันพอเรารักมันอ่ะ มันมีความอิน เราเข้าใจในสิ่งนั้นอ่ะมากนะครับ บางทีเรารู้เยอะด้วย เพราะเราศึกษาเยอะไง พอเราศึกษาเยอะเราจะรู้มีความรู้เยอะ แล้วก็มาเล่าให้คนฟังก็ได้ ถามว่าบางคนเนี่ยที่เป็น commentator เก่งเรื่องนั้นไหม ไม่ได้เก่งนะครับ แต่เขารักแล้วเขาศึกษา เขารู้เยอะ เขาก็มาเล่าได้นะครับ ลองเอาเวิร์กช็อปนี้ไปทำดูนะครับ ลอง list ในสิ่งที่คุณรัก สิ่งที่คุณชอบมาสักสิบข้อ ชอบอะไรก็ได้ เอาเป็นเรื่องที่แบบไร้สาระก็ได้นะครับ เพราะทุกเรื่องอ่ะมันมีสาระของกลุ่มบางกลุ่มอยู่แล้ว ลอง list มาสิ่งที่คุณรัก สิ่งที่คุณชอบ ลองเอาสิ่งพวกนี้นะครับมาทำเป็นคอนเทนต์ได้ ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณรักอะไร คุณจะชอบอะไร คุณรักหมา คุณรักแมว ก็ได้เหมือนกัน คุณรักเมีย ก็ทำคอนเทนต์ได้ คอนเทนต์รักเมียไงนะ คอนเทนต์รักเพื่อนก็ได้ คือทุกอย่างแม่งเป็นคอนเทนต์หมดเลยว่าถ้าคุณจะคิดจะทำอ่ะ อันนี้คือเรื่องจริงเลย สามนะครับ ลองเอาสิ่งที่เราสามารถทำเงินกับมันได้นะครับ มาทำเป็นคอนเทนต์ก็ได้นะครับ เช่น คุณเป็นพนักงาน คุณก็ทำคอนเทนต์แบบพนักงานก็ได้ คุณเป็นตัดต่อ คุณก็เล่าเรื่องตัดต่อ คุณไม่ได้รัก คุณไม่ได้เก่งหรอก แต่คุณตัดต่อเป็น คุณก็เอาเรื่องนั้นมาตัดต่อเพื่อสร้างเงินได้ คุณก็เอาเรื่องตัดต่อเนี่ย เพราะเวลาคุณสร้างเงินกับมันได้อะแสดงว่ามีคนยินดีจ่ายเงินให้กับคุณนะครับ พอมันมีคนยินดีจ่ายเงินกับเราอะบางคนขายขนมเค้กอยู่แล้ว ลองดูคุณมะเหมี่ยวดิ ขายขนมเค้กอยู่แล้วอะมีคนจ่ายเงินอะก็ทำคอนเทนต์เบื้องหลังของการทำขนมเค้ก ตอนนี้คนจ้างเต็มไปหมดเลย เห็นปะ คือเอาสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบ สิ่งที่คนจ่ายเงินให้กับเราอะมาทำเป็นคอนเทนต์น่ะ เห็นปะมันสามารถทำให้เราอะสร้างเงินได้ สามารถสร้างคอนเทนต์ได้ ลอง list ดูว่าสิ่งไหนที่คนยอมจ่ายเงินให้กับคุณ คุณเป็นวิศวะทำงานวิศวะอยู่ คุณทำบัญชี คุณสอนทำ Excel สิ มีเพื่อนผมอ่ะสอนทำ Excel อ่ะ คนดูอย่างเยอะ เพราะว่าบางคนทำไม่เป็น บางคนไม่รู้เทคนิคนี้ ฉะนั้นน่ะ เราเอาสิ่งที่เรารู้ สิ่งที่เราสามารถทำเงินได้นะมาทำเป็นคอนเทนต์ก็ได้ ลอง list ก่อนนะ ทุกคนไปเวิร์กช็อปนะ ลอง list ดูสักสิบข้อนะครับ สิ่งไหนที่สามารถทำเงินให้กับคุณได้ เอามาทำเป็นคอนเทนต์ สุดท้ายนะครับ ลองไปเอาสิ่งที่โลกต้องการตอนนี้ โลกต้องการเรื่องอะไร โลกต้องการคนช่วยคิดคอนเทนต์ โลกต้องการคนตัดต่อ โลกต้องการ เอ ไอ อ่า คอนเทนต์ เอ ไอ ตอนเนี้ยคุณทำสิ อะไรก็ไวรัลหมด เพราะว่าคนไม่รู้ คนอยากรู้ โลกต้องการคนที่แบบมาสอนทำ เอ ไอ ถ้าคุณเพิ่งรู้เรื่อง เอ ไอ คุณทำคอนเทนต์ได้ไหม ได้สิ เพราะคุณเพิ่งรู้เรื่องเนี้ย อย่างผมอ่ะล่าสุดอ่ะ ผมเพิ่งรู้ว่า เฮ้ย เอ ไอ อ่ะมันมีการทำรูปได้นะ อ่ะผมลองทำดู มันทำได้เว้ย แล้วผมก็เลยทำคลิปวิดีโอสอน เห็นไหม อะไรที่เราเพิ่งรู้อ่ะ แล้วโลกมันต้องการอ่ะ คนน่ะมันต้องการคนที่แบบมาแชร์ความรู้ให้กับเราอ่ะ เอาพวกเนี้ยมาทำเป็นคอนเทนต์ได้ ฉะนั้นโลกต้องการอะไร ลอง list ดูสักสิบข้อนะครับ สิ่งที่คุณคิดอะและถ้าคุณเพิ่งรู้นะ อันนั้นก็เป็นคอนเทนต์ได้เหมือนกันนะครับ ผมเพิ่งรู้ว่า ไลน์ อะเวลาแคปหน้าจอแบบเปลี่ยนโปรไฟล์อะคือแบบเป็นน้องส้มน้องแตงโมอย่างเงี้ยแคปหน้าจอแบบไม่เห็นชื่อโปรไฟล์อ่ะผมเพิ่งรู้เว้ยแล้วผมก็ทำคอนเทนต์เลยสรุปได้เป็นล้านวิวแค่ทำคอนเทนต์สอนวิธีการแคปหน้าจอไลน์อ่ะไม่ให้มีโลโก้ไม่ให้มีชื่อคนอ่ะคอนเทนต์นั้นก็ล้านวิวละเพราะว่าผมเพิ่งรู้แล้วผมเพิ่งอ๋อมันเพิ่งทำแบบนี้ผมก็เอามาทำเป็นคอนเทนต์เห็นไหมอันเนี้ยคือโลกเขาต้องการคนมาแชร์โลกต้องการบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่รู้และเขาเพิ่งรู้อะไรที่ผมเอ๊ะเอ้าเพิ่งรู้ผมเอามาทำเป็นคอนเทนต์สี่หัวข้อที่อยากจะให้เวิร์กช็อปนะครับคือหนึ่งคุณเก่งอะไร list ออกมาสักสิบข้อสองคุณรักหรือคุณชอบอะไร list ออกมาสักสิบข้อสามอะไรที่คนยอมจ่ายเงินให้กับคุณ list ออกมาสักสิบข้อสี่โลกตอนนี้กำลังต้องการอะไร list ออกมาสักสิบข้อทั้งหมดนี้พอมันรวมกันแล้วนะครับอย่างผมเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยผมอะเป็นคนที่ชอบนะครับชอบสอนมากแต่ผมเก่งไหมไม่ได้เก่งนะครับผมอยากเสนอหน้าผมอยากทำคอนเทนต์ผมชอบมากเลยแต่เก่งไหมไม่ได้เก่งทำไงครับความเก่งมันฝึกกันได้ครับความเก่งมันคือ skill ความเก่งคือทักษะถ้าทักษะคุณทำทุกๆวันเนี่ยมันจะเก่งขึ้นยังไงก็เก่งขึ้นแน่นอนพอเก่งขึ้นเสร็จอะไรที่โลกต้องการโลกต้องการคนทำ TikTok แล้วผมมาช่วงนั้นคือเป็นคนเริ่มต้นทำ TikTok ตั้งแต่ สี่ห้า ปีที่แล้วไปดูคลิปย้อนหลังได้ สี่ห้า ปีที่แล้วเนี่ยเริ่มต้นทำแบบขายของตั้งแต่แรกๆเลยครับแล้วคนกำลังต้องการคนสอนผมก็เข้าแก๊ปว่าผมชอบสอนผมก็ออกมาสอนพอออกมาสอนเสร็จผมก็มีความสุขผมมีความสนุกพอสอนไปเรื่อยๆก็เริ่มเก่งพอเริ่มทำคอนเทนต์ไปเรื่อยๆก็เริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆพอเริ่มทำเก่งขึ้นเรื่อยๆมันก็เป็นทักษะติดตัวและโลกก็ต้องการด้วยโลกต้องการไม่พอคนพร้อมจ่ายเงินให้กับเราคนพร้อมซื้อความรู้ให้กับเราทั้งหมดเนี่ยคือโลกของอิคิไกนะครับที่อยากจะมาแชร์ความรู้ให้กับทุกคนนะครับว่าผู้ติดตามไม่ถึง หนึ่งพัน คนแล้วอะไรที่อยากจะทำคอนเทนต์เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับโลกเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นทุกอย่างมันมีประโยชน์หมดนะครับอยู่ที่เราเนี่ยอยากจะทำคอนเทนต์แบบไหนออกมาแต่ขอเลยนะครับอันนี้คือขอเลยอย่าไปทำคลิปวิดีโอใส่เพลงเลยช่องผมอ่ะไม่มีคลิปเลยใส่เพลงอย่างเดียวเนี่ยมันไม่เกิดนะครับยังไงก็ไม่เกิดอย่าไปทำแบบนี้คลิปนี้ยาวนิดนึงนะทุกคนลองเวิร์กช็อปดูอยากให้เวิร์กช็อปมันมีประโยชน์มากและมันจะทำให้ผู้ติดตามคุณอ่ะเกิน หนึ่งพัน คนได้พอเวิร์กช็อปเรียบร้อยนะครับเขียนมาเรียบร้อยแล้วให้เวลาสักห้านาทีนะครับลอง pause เราลองเขียนดูนะครับทำไปเรียบร้อยแล้วทีนี้นะครับเราลองดูผมจะแบ่งเป็นสามหมวดหมู่นะผมอยากให้ทุกคนสำรวจตัวเองก่อนพอเราสำรวจตัวเองได้ละลองแบ่งเป็นสามหมวดหมู่คุณจะทำแนวทางแบบไหนแนวทางที่หนึ่งนะครับคุณอยากจะแชร์ความรู้ตัวเองสอน how to สอนวิธีการสี่ขั้นตอนการทำให้ผู้ติดตามเกิน หนึ่งพัน คนสี่ขั้นตอนในการตัดต่อคลิปวิดีโอห้าขั้นตอนในการทำ เอ ไอ ให้เก่งอะไรเงี้ยอันนี้คือแชร์ความรู้แชร์ความรู้แบบไหนเราอยากจะแชร์ความรู้ไหมอยากจะสอนแบบผมไหมผมเป็นสายแชร์ความรู้ว่าแบบเอ้ยอยากจะทำ เอ ไอ นะมาลองทำแบบนี้ดูสองสายแชร์ประสบการณ์แน่แชร์ประสบการณ์คือใช้แบบไหนมาแล้วมันได้ผลแบบไหนเคยทำอาหารว่าถ้าคุณใส่แบบนี้เยอะเกินไปประสบการณ์มันจะเค็มมากเลยนะอย่าไปใส่อย่าไปทำทำแบบเนี้ยมันผิดห้ามทำข้อพวกนี้เลยไม่งั้นจะทำให้อาหารคุณอ่ะไม่อร่อยอันนี้คือแชร์ประสบการณ์ถ้าคุณทำแบบเนี้ยคอนเทนต์ยังไงก็ไม่ปังถ้าคุณทำแบบนี้ยังไงก็รวยอ่าประสบการณ์ของตัวเองมาเล่าเห็นไหมถ้าทำธุรกิจแบบเนี้ยอาจจะเจ๊งได้นะครับเพราะมันเป็นแบบนี้อันนี้คือแชร์ประสบการณ์ตัวเองเห็นปะคอนเทนต์แนวแชร์ประสบการณ์จดไว้นะครับว่าคุณมีแนวไหนนะอยากจะทำแนวไหนแนวเล่าประสบการณ์บางคนก็ชอบเล่าประสบการณ์ตัวเองนะสามไม่ชอบความรู้ไม่ชอบแบบอะไรที่มันทางการคุณไปสาย entertain เลยก็ได้ entertain คืออะไร entertain คือแนวแบบ พี โอ วี point of view point of view คืออะไรแนวแบบมีตัวละครหนึ่ง สองนะเล่นตลกเนี่ยผมก็ทำคอนเทนต์ตลกเมียทำคลิปวิดีโอไปห้าล้านกว่าวิวอ่าแนว พี โอ วี ชอบเมียรักเมียแอบรักเมียนี่รักเมีย
ไม่ต้องพูด
ทำคอนเทนต์กับเมียเอาเรื่องจริงมาล้อเล่นจำวันเกิดไม่ได้ก็เล่น พี โอ วี สะท้อนอารมณ์ตัวเองนะครับสะท้อนตัวเองว่าแบบจำวันเกิดเมียไม่ได้แล้วคลิปวิดีโอนั้นก็ไวรัลห้าล้านกว่าวิวเพราะอะไรเพราะว่าผมเล่นละครเล่นละครแบบกึ่งกึ่งตลกสะท้อนให้คนดูตลกผมทำคอนเทนต์ไปตีกอล์ฟโดนอีกล้านกว่าวิวคอนเทนต์นั้นก็คนดูเยอะมากคนชอบมากนะครับก็คือเมียจับได้ว่าไปตีกอล์ฟอันนี้สาย entertain นะตอนนี้ช่องติดตามเมียก็ประมาณเกือบหมื่นฟอลละจากผู้ติดตามศูนย์คนนะทำไม่เป็นเลยเห็นไหมอันนี้ก็สามารถทำได้นะคือสาย entertain entertain จะเล่นคนเดียวก็ได้หรือเล่นกับเมียก็ได้หลายช่องเล่นกับแฟนเล่นกับเมียนะครับก็ปังผู้ติดตามเยอะมากสายเมียสายความรักเนี่ยคนชอบนะสายมันมีหลายสายไม่ว่าจะเป็นสายความรักสายสุขภาพแล้วก็สาย wealth นะครับชอบสายไหนก็ลองไปทำดูใครที่อยากจะเริ่มต้นจริงๆลองจดมันไว้นะครับว่าคุณอยากจะทำแบบไหนลองให้ความรู้ก่อนไหมลองถ่ายทำก่อนไหมลองแบบตลกไหมถ้าเป็นสายตลกเนี่ยแม่งจะทำยากนิดหนึ่งมันต้องใช้มุมกล้องช่วยต้องใช้การตัดต่อช่วยถ้าคุณไม่มีตัดต่อไม่มีมุมกล้องที่ดีอ่ะแม่งเล่าเรื่องยากมากเว้ยเพราะผมก็เล่นสายตลกไงแล้วมันเหนื่อยเหนื่อยคือต้องเตรียมสคริปต์ต้องไม่มีมุมกล้องต้องถ่ายไปสลับไปสลับมาต้องใส่ sound effect ใส่เสียงเอฟเฟกต์ถ้าเสียงเอฟเฟกต์ไม่ตลกแม่งก็ไม่ตลกอีกอะนึกออกป่ะฉะนั้นน่ะสายตลกเนี่ยเวลาทำตลกอะมันต้องเป็นคนที่ตลกแล้วสื่อสารให้ตลกด้วยนะไม่ใช่เป็นคนตลกอย่างเดียวแล้วสื่อสารไม่ตลกมันก็ไม่ได้นึกออกป่ะฉะนั้นเราต้องสื่อสารให้คนดูมันตลกด้วยไปลองทำดูได้แต่ละแนวทำได้หมดนะครับลองสอนดูก็ได้ ลองแชร์ประสบการณ์ดูก็ได้ หรือจะทำแบบ entertain ก็ได้ entertain ไม่ได้แปลว่าตลกอย่างเดียวนะ entertain คือเล่าเรื่องแบบสนุกก็ได้ หรือจะเอาทั้งสามสายเนี่ยมารวมกันทั้งแบบ entertain ด้วยให้ความรู้ด้วยและแชร์ประสบการณ์ร่วมด้วยก็ได้เหมือนกันนะไม่มีผิดไม่มีถูกสุดท้ายคือลองถ่ายทำดูอยากให้ทุกคนเนี่ยเอาทั้งหมดที่จดมาเนี่ยลอง list มาเป็นหัวข้อย่อยๆๆๆๆหัวข้อเนี่ยลองมาทำอาหารดูไหมลองถ่ายทำการทำคอนเทนต์มันคือการลองผิดลองถูกนะครับลองผิดลองถูกคืออะไรคือลองถ่ายดูผมชอบลองมากเลยเวลามีคอนเทนต์อะไรผมก็จะลองถ่ายทำดูว่าแบบเฮ้ยแบบนี้ดีป่ะวะลองทำดูเอ้ยดีเว้ยเฮ้ยมันใช้ได้เว้ยลองเล่นตลกกับเมียดูเอ้าติดเฉยเลยติดเมียนะครับไม่ใช่นะครับ
พูดอย่างนี้มีพิรุธนะ
คือลองลองทำดูแล้วก็แบบเฮ้ยมันก็ได้เว้ยไปดูคอนเทนต์คนอื่นเฮ้ยเออใช้ได้เว้ยแบบนี้มาลองตัดต่อดูมาลองถ่ายทำดูอ้าวแบบนี้มันไม่ตรงจริตกับเราก็ไม่ทำนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเน้นให้คนนะครับคือต่อไปอ่ะเวลาเราดูคอนเทนต์ใน TikTok นะครับหรือคอนเทนต์ในแอปอื่นๆก็แล้วแต่นะครับเราดูเพื่อการศึกษาแปลว่าอะไรครับคือผมอ่ะไม่ชอบเล่น TikTok บอกเลยนะไม่ได้ชอบเล่น TikTok นะแต่ผมดูทุกวันวันละชั่วโมงสองชั่วโมงคือไม่ได้ดูอะไรดูสาวๆนะล้อเล่นนะครับ
ร้ายกาจนักนะมึงเนี่ย
คือดูเพื่อศึกษาศึกษาว่าคอนเทนต์แนวเนี้ยเฮ้ยเขาตัดต่อยังไงวะเขาเล่าเรื่องยังไงเขาเปิดคลิปยังไงเขาเปิดคลิปวิดีโอแบบไหนเฮ้ยทำไมเขาเปิดคลิปวิดีโอแบบนี้ทำไมเขาเล่าแล้วตัดต่อแบบนี้แต่ละคนแต่ละช่องวิธีการเล่าไม่เหมือนกันนะครับจังหวะการเล่าจังหวะการตัดต่อนะครับไม่เหมือนกันนะครับแต่คนมือใหม่ๆผมเข้าใจนะครับอย่าเพิ่งไป advance นะครับลองดูและลองปรับใช้ในแต่ละคนดูเรียนรู้และพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับและลงคอนเทนต์นะครับบางคนก็ถามว่าเฮ้ยต้องลงคอนเทนต์วันหนึ่งวันละกี่คลิปดีลองทำดูครับวันละ สามถึงห้า คลิปนะอย่างที่บอกนะครับ สามถึงห้า คลิปเนี่ยไม่ได้แปลว่ามันจะไวรัลนะแต่มันจะทำให้คุณน่ะค้นหาตัวเองได้เจอเร็วการค้นหาตัวเองอ่ะมันไม่ใช่แบบอยู่ดีจะเจอเว้ยมันคือการตัดสิ่งที่เราไม่ใช่ออกไปแล้วลองทำแบบนี้แล้วรู้สึกไม่ใช่มันก็ตัดไปเรื่อยเหมือนเรากำลังแบบทำแกะสลักอะแกะสลักรูปคนนะการแกะสลักมันไม่ใช่แบบเก็บทุกอย่างไว้หมดเว้ยมันคือการแกะบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าไม่ใช่คุณต้องลองทำดูก่อนไงอะไรที่ไม่เคยลองลองทำดูการทำคอนเทนต์มันลองผิดลองถูกไม่ต้องกลัวไม่ต้องเขินไม่ต้องอายเพราะการกลัวอะมันไม่เกิดอะไรมันไม่เกิดเป็นคอนเทนต์ถ้าคุณทำไปมันผิดก็ไม่เป็นไรก็แค่ลบแล้วก็ลงใหม่ทำใหม่ทำคลิปวิดีโอไปยังไม่ดีก็อย่าเพิ่งลงก็ได้ไม่เป็นไรก็แค่ลอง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 แล้วมันจะเก่งขึ้นแล้วมันจะเรียนรู้พอเราเรียนรู้เสร็จมันจะพัฒนาพอพัฒนาเสร็จมันก็ออกมาเป็นแนวทางของเรานึกออกไหมครับฉะนั้นใครที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับผมให้กำลังใจทุกคนนะครับมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่แบบยากเกินไปนะครับทุกคนสามารถทำได้ทุกคนสามารถเป็นตัวตนได้ทุกคนสามารถทำแบบของตัวเองได้แต่สิ่งสำคัญคือ มันต้องมีวินัยนะครับ ถ้าคุณไม่มีวินัยนะครับ คุณบอกคุณจะทำร้อยคลิป ถ้าร้อยคลิปคุณทำวันเดียวคลิปเดียวเลิกนะครับ มันก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดี ลองคิดดูถ้าสมมติคุณร้อยคลิปอะแล้วคุณมีเงินน่ะสักล้านหนึ่งอะอยากทำไหมอ่าอยากทำอยู่แล้วนะครับ อย่างของผมอะแต่ก่อนนะผมทำอ่ะผมต้องการที่จะดังเว้ยผมคิดเลยว่าผมอยากจะดังเพราะผมคิดว่าถ้าผมมีคนติดตามเยอะผมสามารถทำเงินกับมันได้นะครับผมสามารถหาเงินกับมันได้ สิ่งที่เราจะสามารถทำให้เราหาเงินได้คือเราควรจะต้องมีตัวตนบนโลกออนไลน์พอเรามีตัวตนเราจะหาเงินได้มากขึ้นหาเงินได้ง่ายขึ้นเพราะมันคือพลังของทวีคูณครับ multiplier คือพลังของทวีคูณลองลุยก่อนลองทำก่อนนะครับและใครที่กำลังติดปัญหาเรื่องผู้ติดตามไม่ถึง หนึ่งพัน คนลองคอมเมนต์กันหน่อยนะครับว่าคุณติดปัญหาเรื่องอะไรกันนะครับคุณติดปัญหาแบบไหนกันและอยากทำยังไงถึงจะมีผู้ติดตามเยอะขึ้นได้นะครับหรือไม่รู้จะเจอแนวทางยังไงไม่รู้จะตัดต่อยังไงเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าวิธีการตัดต่อแบบง่ายๆนะครับวิธีการทำคลิปวิดีโอแบบง่ายๆนะครับสไตล์กัดไม่ปล่อยนะครับจะเป็นยังไงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกด save post กดคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับกัดไม่ปล่อยเท่านั้นมันถึงจะสำเร็จนะครับ